กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่หลากหลายรายการนะครับนะสนใจติดต่อ แอด ไอ ดี ไลน์ครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับพี่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ เน้นย้ำอีกครั้งครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับน้องโบ standby รอรับสายเช่นเคยนะครับนะ อ่าสนใจก็ลองดูครับพี่ นี่นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันครับพี่เป็นพระ อ่าสมเด็จหลวงพ่อเงินนะครับพระนางพญานะครับโอ้โห พระผงสุพรรณนะครับพี่วันนี้ก็ ลองดูนะครับหลากหลายรายการครับพี่ สนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งครับพี่ รายการที่หนึ่งครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อหนุบ นะครับองค์นี้มีคราบแป้งแม่พิมพ์ติดเลยนะครับนะ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับหลังลายกากหมากเนื้อหนึบสวยครับ หมายเลขหนึ่งในยามบ่ายๆสายๆนะครับพี่นะโอ้โหองค์นี้ครับ เนื้อหนึบสวยมวลสารดีครับพี่ เนื้อหาสวยๆนะครับพี่นะนี่ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่ครับห้าร้อยบาทนะครับนะ ต่อไปหมายเลขสอง หมายเลขสองเป็นนี่ครับโอ้โหองค์นี้มีคราบแบบ นะครับเก่าๆครับพี่ เนื้อหาออกมีความแกร่งนะครับพี่นะเนื้อหามีความแกร่งครับ องค์นี้มีคราบเก่าๆครับพี่สียังจะออกสีสนิมเลยนะครับนะ สีแดงๆนี่ครับ หมายเลขสอง ห้าร้อยบาทพิมพ์ทรงสวยนะครับพี่นะครับนี่ดูลักษณะ เนื้อหาเก่าแก่งครับ หมายเลขสองห้าร้อยบาท ต่อไปหมายเลขสาม นี่ครับโอ้โหหมายเลขสามนี่เนื้อหนึบนะครับพี่นะมีแตก ลายงาบางๆครับพี่ ด้านหลังนี่แน่นๆเลยนะครับ นี่มีคราบอะไรติดด้วยนะพี่นะบริเวณซอกคอครับพี่นี่ เนื้อหนึบสวยนะครับนะมีแตกลายงา มีสะเก็ดมวลสารดำๆครับนี่ หมายเลขสองครับพี่ ไอหมายเลขสามนะครับพี่นะ ห้าร้อยบาท ต่อไปหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่เนื้อหนึบเก่า นะครับนี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อสวยออกโซนสีขาวๆนะครับพี่นะองค์นี้ เนื้อสวยครับพี่องค์นี้ครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะ เนื้อเก่าหนึบสวย นี่ครับ หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขห้าเป็นพิมพ์ทรงจักรพรรดินะครับนะเป็นพิมพ์ทรงจักรพรรดินะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ นะครับแต่เป็นแบบว่าเขาเล่นยังไงพี่นะครับเหมือนเล่นแบบเป็นนอกพิมพ์ นะครับพี่นะเป็นทรงจักรพรรดิ นะครับนี่มีเส้นสังกตินะครับปลายเกศจะคดงอ เนื้อหนึบสวยวัดระฆังเลยนะครับพี่ ฐานหมอนนี่สามชั้นเลยครับพี่หนาๆเลยนะครับนะ เนื้อหนึบเก่าสวยแปลกครับ ก็มีหลายๆท่านนิยมเล่นหานะพี่นะ อ่านะครับนี่ เนื้อหนึบหนับครับพี่ พิมพ์ทรงจักรพรรดิ นะครับนี่อ่าเนื้อหาโซนวัดระฆังนะครับนี่หมายเลขห้าครับห้าร้อยบาท ต่อไปหมายเลขหก หมายเลขหกนี่จะเป็นพิมพ์เกศบัวตูม นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมวัดระฆัง นี่ครับพี่ เนื้อหนึบนะครับ เนื้อหนึบนุ่มครับพี่ตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ครับพี่ นี่สวยๆเลยนะครับนะพิมพ์เกศบัวตูม รายการที่หก ห้าร้อยบาท ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้ล่ำเลยนะครับ เนื้อโลหะสวยเก่านะครับ เป็นเนื้อหาเขียวอมเหลืองเลยนะครับนะล่องตะไบครับพี่นี่ล่องตะไบห่างๆนะพี่นะ ตกแต่งพิมพ์พระนะครับนี่นะครับ รอยยุบตัวช่อตกแต่งตะไบนะครับพี่เอาห้าร้อยบาทครับ หลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขเจ็ดต่อไปหมายเลขแปดหมายเลขแปดเป็นหลวงปู่ทวดหลังเต้ารีดปีศูนย์ห้าปั๊มซ้ำ ตรงนี้มีต่อโค้ดนะครับพี่มีรอยยุบตัว นี่ครับ ล่องตะไบห่างสวย องค์นี้เก่าเลยหลวงปู่ทวด หลำ มีตัวหนังสือตัวเลขไทยนะ ศูนย์ห้าครับ ห้าร้อยบาท หมายเลขแปดต่อไปหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเนื้อหนึบแก่ง พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นี่ เนื้อสวยงามนะครับพี่ เกศทะลุเลยนะครับนะมีแตกลายงานะครับพี่นี่มีแตก แบบ ลวดลายหน้าด้านหน้านะครับบริเวณด้านหน้าครับพี่นี่ มวลสารเป็นก้อนเลยครับพี่ หมายเลขเก้า ต่อไปหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นพิมพ์ใหญ่มีคราบลักเก่า องค์นี้มีการลงรักนะครับนะหลังยุบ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 เนี่ยนะครับเนี่ยอย่างก็เขาเรียกอะไรนะหลังสังขยาใช่ไหมพี่นี่ นะครับมีคราบรอยรักเก่านะพี่นะข้างด้านหน้าเนี่ยโอ้โหทั่วองค์พระเลยพี่ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยเก่า น่าเป็นแบบยุคต้นๆเลยนะครับพี่นะ ไปกันแบบไวๆเลยนะพี่นะอ่านี่ครับ พิมพ์ใหญ่ มีคราบลักเก่าหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟ ล่องตะไบห่างๆเลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อโบราณออกวัดท่ามะไฟ ดูเนื้อหาครับพี่ เนื้อหาเก่านะครับพี่นะออกเขียวอมเหลืองๆลักษณะนี้ครับพี่ นี่มีเส้นประกบนะครับพี่ หลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟหล่อโบราณ เอาหกร้อยบาทนะพี่องค์นี้หกร้อยบาทไม่ค่อยได้พบเจอนะพี่นะ นี่ครับหกร้อยบาท หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อองค์นี้สวยนะพี่นะอ่านะครับเนื้อองค์นี้ได้สวยเลย บริเวณซอกแขนลึกมากนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่นี่นะครับบริเวณด้านไหล่ซ้ายนะครับนะของพระเนี่ยจะมีการแบบยกยกเหมือนยกไหล่นิดนึงนะครับพี่ นี่ครับ เนื้อเก่าสวยนะครับพี่นะอ่านี่ พิมพ์ใหญ่หมายเลขสิบสองเนื้อสวยนะครับนี่ <coughs> หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามเป็นหล่อโบราณ นะครับนี่หล่อแบบประกบนะครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อสวยมากครับพี่องค์นี้ ดูนะครับพี่ดูเม็ดกรวดนี่ เม็ดเม็ดขี้เบ้าอะไรนะพี่นะที่เนี่ยที่เขา นะครับเนี่ยเรียกกันโอ้โหดูนี่ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ หลวงพ่อเงิน เนื้อสวยโลหะดีครับพี่ วัดบางคลาน ก้นยุบยุบครับ หกร้อยบาทหมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ พระเนื้อดินผงสุพรรณ เป็นหนึ่งในเบญจพระภาคี พระผงสุพรรณตรงนี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพี่ มีคราบเหมือนแบบ คราบขี้เถ้าขี้ดินอะไรนะพี่นะแบบดำๆเนี่ย นะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดินพิมพ์หน้าแก่ เก่าสวยเอาห้าร้อยบาท นะครับ พระผงสุพรรณตรงนี้นะครับพี่หมายเลขสิบสี่ครับ หมายเลขสิบห้า รูปเหมือน รุ่นแรกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ พิมพ์นิยมพิมพ์เอ คอหลังสามเส้น เนื้อ ทองเหลือง จานคมจัด นะครับการจานคมมากครับพี่นี่ เป็นพิมพ์ เอ หลวงพ่อเดิม เนื้อโลหะสวยนะครับพี่นะเป็นทองเหลืองครับพี่ หลวงพ่อเดิมมาหกร้อยบาท นะครับ หมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย ฐานหกชั้นอกล่อง นิยมครับ องค์นี้เนื้อหนึบแก่ง พิมพ์ทรงสวยคมชัด นะครับนี่ดูนี่นะครับ บริเวณปลาย ฐานต่างๆนะพี่นั้นแหลมยังกับแบบว่า หัวเข็มเลยนะพี่นะเป็นหัวเข็มเลย เนื้อสวยเก่าดีนะครับพี่นะครับวงนี้เป็นวัดเกตหกชั้นอกตลอด เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์นิยม แหลมเลยนะพี่นะนี่ช่วงบริเวณด้านนี้ครับพี่ ห้าร้อยบาทหมายเลขสิบหก หมายเลขสิบเจ็ด เหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี ผิวลุ้งสวยเดิมนะครับนี่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำองค์นี้พิเศษมีต่อโค้ด เป็นบล็อกสามชาย สุดยอดเสื้อเกาะเมืองเพชรครับพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พระครูยานวิราชนัตตโต หกร้อยบาท หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบแปด พิมพ์นิยมมีมือรอง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานองค์นี้เนื้อสวยนะพี่นะ อ่านี่ รอยยุบแล้วดูร่องตะไบพี่ นี่ พิมพ์นิยมมีมือรอง วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร สุดยอดเกจิแห่งเมืองพิจิตรนะครับ หลวงพ่อเงินครับ ผิวเนื้อโลหะสวย แตกเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะพี่นะ อ่า นี่ครับ สังกติด้านหลังนี่ยังกับเกล็ดจะดีเลยนะครับพี่นะ อ่า เนื้อโลหะสวยเก่าตามซอกนี่ ดำดำน้ำตาลน้ำตาลเลยนะครับนะ พิมพ์นิยมมีมือรอง หกร้อยบาท หลวงพ่อเงินครับ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ทรงพระประธาน องค์นี้เนื้อหนึบแก่งนะครับ ด้านหลังมีรอยแตก มีรอยแตกแบบร้านแบบเป็นรายงานนะครับพี่นะ ไม่ได้มีแบบรอยแตกแบบทั้งองค์นะครับพี่ เนื้อหาเก่าเดิม หนึบแก่ง พิมพ์พระประธานวัดระฆังครับพี่ ห้าร้อยบาท หมายเลข สิบเก้า ต่อไปหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้พิเศษมีคราบลงรักแปะทอง เนื้อหาโลหะเก่าเลยครับพี่ นี่ครับ ตรงนี้น่าจะมีการลงรัก แปะทองนะครับเก็บสภาพผิวในสมัยโบราณนะครับพี่ คนก็นิยมนะครับ มีทุกเกจิอาจารย์นะครับพี่นี่ดูรักแดงๆเลยนะครับนี่ตรงสังกติ เนื้อโลหะเก่าสวย รักแดงๆแป๊ดๆครับพี่ หลวงพ่อเงินช่อนี่ดูดิ นะครับ องค์นี้เอาเจ็ดร้อยบาท นะครับมีลงรักแปะทองนะครับพี่นะเก่าเดิมเลย เจ็ดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่มีคราบดูนะพี่นะเป็นคราบไข นะครับนี่แล้วบริเวณแถบนี้จะเป็นแบบสีออกค้ำๆดำๆนะครับ ด้านหลังมีรอยแบบแยะๆนี่นะครับตามขอบ เป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อหนึบเก่าสวยครับพี่ตรงนี้ หลังเป็นลายเป็นร่องเลยนะพี่นะนี่ ตรงนี้ก็ร่องจะน้อยๆหน่อยนะครับพี่ หมายเลขยี่สิบเอ็ด ห้าร้อยบาท หมายเลขยี่สิบสอง รูปหล่อหลวงพ่อเงินตรงนี้ล่ำบึกเลยพี่ดีดูนี่ ตรงนี้ล่ำบึกเลยนะครับนะ องค์นี้เนื้อโลหะเก่าเลยครับพี่นะครับแต่ หล่อเนี่ยนะครับเนี่ยย่อนสวยหน่อยหนึ่งนะพี่นะย่อนสวยหน่อยหนึ่งครับพี่ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยมองค์นี้ไม่มีมือรองนะพี่นะ ผิวบริเวณศีรษะนี่อย่างกับน้ำทองเลยนะพี่นะดูดิ อ่านี่ หลวงพ่อเงินหย่อนสวยนิดนึงนะพี่นะ เอาห้าร้อยบาทครับพี่ตรงนี้เอาห้าร้อยนะครับพี่นะ หมายเลขยี่สิบสองครับ หมายเลขยี่สิบสาม หมายเลขยี่สิบสาม พระสมเด็จพิมพ์ทรงฐานแซม บางขุนพรหม พิมพ์ทรงฐานแซมองค์นี้มีคราบกุ นะครับถ้าดูจากแบบเผินๆภายนอกก็ หนาอยู่พอสมควรนะครับ เป็นฐานแซมมีคราบกุเก่า เนื้อหาผิวแห้งๆนะพี่ตามกาลเวลานะครับแล้วมีผ่านแบบว่า โดนน้ำบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยเป็นคราบแบบร่องรอยเหมือนโดนน้ำนะครับเนื่องจากแบบเป็นพระลงกรุเนาะครับเนาะ เป็นฐานแซมบางขุนพรหม เห็นใบหูนะพี่นะเห็นใบหูนะนี่ ห้าร้อยบาทครับพี่ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ หมายเลขยี่สิบสาม ต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่ อ่านะครับวันนี้มาแบ่งปันนะพี่นะเป็นหนึ่งเหรียญแล้วกันนะครับมีคำว่าโชคดี นะครับมีมีคำว่าโชคดีนะครับพี่เป็นก็ เป็นคำเป็นสิริมงคลนะครับพี่นะอ่าด้านหลังก็จะเป็น ปีหนูนะครับ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับปีสามสอง เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม เขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหรียญสวยเดิมไม่มีลอก นะครับ เป็นเหลี่ยมสามห่วงนะพี่นะห้อยกลางหน้าอกนี่โอ้โห เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมปีสามสอง เหรียญนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่นะครับพี่นะวันนี้ต้องไปกันไวๆเลยพี่นะครับก็วันนี้ก็มียี่สิบสี่รายการนะครับสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะครับเนาะอ่า นะครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับนะก็ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะทุกรายการเลยสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ